เกินนั้นเกินไหน ใจแพ้ตัว เกินแล้ววันอาจน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี ที่วิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็นปรบมือต้อนรับพี่ติ๊กชิโร่ด้วยครับคืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันสั่นไกล ไกลลิบโลก ดังนกน้อยอยู่ลำห้อยแรงลมโบก
พี่
บอกโชค
พี่หนึ่งนี่ทึ่งหรือสมเพศ
ตรงกลา งทะเลใจ
ทึ่งหรือสมเพศพี่
ไม่น่าเชื่อว่าพี่เบิร์ดก็มา ชีวิตที่ ค้นหาได้จุดหมาย
ผมว่าเสียงเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย
ใจในร่างกายไม่ได้เจอ
เป็นไปรษณีย์เหรอค้นหาแต่จดหมายเนี่ยไอ้เหี้ย
นั้นพังเธอเอาพี่แอดยังไม่กลับรถตู้อยู่หลังเวทีครับ เกินนั้นเกินไหน ใจแพ้ตัวเกินแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี ที่วิไล อาจหลงทางไปมายากเย็น ทำไมแต่ก่อนกูไม่บ้าอย่างนี้วะเนี่ย